วันนี้อยู่กับนะครับเซียนพระอาจารย์ทองเพียวนะครับ ซึ่งจะพาดูนะครับ ซึ่งโสธรนะครับหลวงพ่อโสธรพิมพ์หยดน้ำซึ่ง หาได้ยากนะครับ ซึ่งเป็นของนะครับ อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีนะครับตำบลหนองโดนนะครับ วัดโคกสะอาดปี หกสองนะครับ ซึ่ง ดูอายุของพระผงนะครับ พิมพ์หยดน้ำก็ เดี๋ยว หกสองใช่ไหมหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดนะครับ ก็จะมีอายุห้า ห้าปีเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระใหม่นะครับ แต่ในลักษณะที่เป็นพระใหม่แต่ก็มีความสวยงามนะครับ มีความสวยงามน่า จะเก็บไว้นะครับ เป็นที่ ที่บูชานะครับ ที่เคารพสักการะนะครับกราบไหว้นะครับ ขอพร ขอให้สิริมงคลจงกำเนิด ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองนะครับ ขอบารมีจาก หลวงพ่อโสธรนะครับ องค์และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ จงปกปักรักษา นะครับ ให้ชีวิตนี้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ วันนี้โชว์นะครับหลวงพ่อโสธรพิมพ์หยดน้ำนะครับ